การให้อภัยเป็นการตอบสนองที่ถูกต้อง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Quiet Time with God พักสงบในพระเจ้า
วันที่ 8 มกราคม อภัยอย่างที่สุด กิจการของอัครทูต บทที่ 7 ข้อ 59-60 ขณะที่พวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนอยู่นั้น ท่านร้องทูลว่า ข้าแต่พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วย แล้วสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ
เมื่อเราใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ เราคงอัศจรรย์ใจในหัวใจของสเตเฟนที่มีต่อผู้ที่ข่มเหงเขาจนเสียชีวิต คือเขาให้อภัยคนเหล่านั้น ผู้เชื่อจำเป็นจะต้องยอมรับว่าการให้อภัยเป็นการตอบสนองที่ถูกต้องเมื่อเราถูกกดขี่ข่มเหง เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าไม่เป็นเพียงพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราเท่านั้นแต่พระคุณ ความรัก ความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราต้องถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่นโดยผ่านการให้อภัยด้วยเช่นกัน การให้อภัยผู้อื่นเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อ ซึ่งการดำเนินชีวิตด้วยความขุ่นเคืองหรือหมองใจต่อคนที่ทำร้ายเรานั้นไม่เป็นประโยชน์ เมื่อเราได้รับชีวิตใหม่ผ่านการบังเกิดใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เราจึงได้รับลักษณะชีวิตของพระองค์ คือเมตตาและให้อภัย เราจึงสามารถมีความเมตตาการให้อภัยที่อยู่ในเราออกมาสู่ผู้อื่นได้ แม้คนที่ทำร้ายเราเขาจะไม่เข้าใจ หรือไม่ยอมรับของขวัญแห่งพระคุณความรักของพระเจ้าที่พระเยซูจะให้เขาเปล่าๆในบางครั้งเราที่ได้รับความเจ็บปวดก็ยากที่จะให้อภัย แต่ที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าการดำเนินในความเมตตานั้นดีกว่าการดำเนินชีวิตในความขมขื่นหรือความโกรธเคือง เพราะสิ่งเหล่านี้มันกัดกินจิตใจและจิตวิญญาณของเราทำให้เศร้าหมอง ดึงสันติสุขของเรา ดึงความชื่นชมยินดีของเราออกไปจากชีวิตของเรา ในข้อ 55 ของพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเราว่าสเตเฟนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และหนึ่งในผลของพระวิญญาณคือการเมตตาและการให้อภัย เขาจึงสามารถขับความโกรธเคือง ความขมขื่นออกไปได้ และเติมไปด้วยความเมตตาของพระเจ้าที่อยู่ภายในชีวิตของเขา เมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้า เราจึงจะสามารถพูดได้อย่างสเตเฟนว่า ขอการอภัย อย่าถือโทษต่อคนที่ทำร้ายเรา หรือคนที่เรามีปัญหาด้วย ขอให้ความรักของพระองค์ ความเมตตาของพระองค์ ไหลไปสู่เขา เพื่อเราจะรักษาความยินดีของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา
เราได้รับลักษณะชีวิตของพระเจ้าแล้ว คือความเมตตาและให้อภัย เราจึงสามารถมีความเมตตาและให้อภัยได้อย่างถึงที่สุด
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอตอบสนองพระวจนะพระเจ้า ลูกขอยอมรับว่าการให้อภัยเป็นการตอบสนองที่ถูกต้อง ขอทรงเสริมกำลังลูกในการให้อภัยผู้อื่น เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงให้อภัยลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน